ฝังรองพื้นไว้ในผิวของเราคือเราไม่ต้องแต่งหน้า ทุกคนจะบอกว่าวันนี้นะครับฟานกำลังจะไปทำ BB Glow นะครับอ่ะยังไม่ได้ทักทายเลย ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอันสุดติ่งมาอีกแล้วนะครับผมก็อย่างที่บอกไปเลยเนาะฟาอันกำลังจะไปทำ BB Glow นะครับซึ่งเคยเห็นในใน TikTok เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบ มันคือรายละเอียดอะไรยังไง เท่าที่ทราบคร่าวๆก็คือมันเป็นการแบบเหมือนอารมณ์ประมาณฝังรองพื้นไว้ในผิวของเราคือเราไม่ต้องแต่งหน้า เออ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นคือไปก่อนตอนนี้คือไฟไหม้จ้ะคอนนัดบ่ายโมงนี่บ่ายโมงสิบแล้วเนาะ
เราอะจะวนด้วยเข็มอ่า microneedling ใช่ไหม แล้วมันช่วยแบบว่ากระตุ้นพวกคอลลาเจนใต้ผิวหนังด้วย แล้วก็ผลัดพวกวิตามินของเราอะเข้าไปในผิว ซึ่งวิตามินของเราอะเป็นวิตามินเข้มข้น
อืม
เป็นแอมพูนะ ไม่ใช่แบบเซรั่มนะเข้มข้นสุดอะ
อ่าอ่า ปกติฟันก็จะมา
เพิ่งไป
<laughs> ลิปขนตากับขนคิ้วที่นี่ตลอดเลยแล้วก็
ใช่ค่ะ
นี่เมื่อกี้ก็ทำไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะมาเอ่อตัวหลักของเรากันเลย นั่นก็คือการทำ semi glow นะครับ อืม
Semi Skin Glow ค่ะ
semi skin glow ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
semi มันต่างจาก BB glow ยังไงอะ
ต่างกันเพราะว่าเราพัฒนาสูตรอะค่ะให้มันแบบว่าเข้มข้นขึ้นแล้วก็อ่าชุ่มชื้นขึ้นทำให้ผิวแบบ glowing ขึ้นแบบ
อ
Korean
ื
เออ Korean skin จ้าเลยเออใช่แบบหน้าเงาแบบเกาหลีอะ
ม Korea skin จริงๆ ใช่ไหมอ่ะ อืมก็คือถ้าเกิดว่าเป็นแบบอ่า BB glow เฉยก็จะแบบเน้นแค่เหมือน
แค่
ฝั่ง บี บี ลงไปแค่นั้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่อุปกรณ์ต่างๆเช่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราเราจะ sterile หมดเลยเรามีเครื่อง sterile
อืม
ทุกอย่างแก้วฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราฆ่าเชื้อหมดเลย
อืม ปลอดภัยแน่นอนทุกคนเดี๋ยวมาลองกันเลยมา
ค่ะ ลองดู
ก็เป็น first time ครั้งแรกของฝันเหมือนกันนะครับ ไม่เคยเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้คือ clean หน้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หลังจาก clean หน้าเสร็จก็จะเป็นการ scrub นะทุกคน ทุกคนอันนี้คือเริ่มลงเข็มแล้วนะ คือมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่คิดเลยอะ เนี่ยเหมือนแบบ เหมือนเอาอะไรมันนวดสักอย่างไม่ได้รู้สึกว่ามันกำลังโดนเข็มอะ
ตัวเนี้ยมันจะช่วยแบบผลัดพวกวิตามินที่เราลงไปเงี้ยเข้าสู่ผิวกระตุ้นพวกคอลลาเจนใต้ผิวหนัง
อืม
ทำให้หน้าแบบ เราลงวิตามินต่อเหมือนบำรุงของตัวเองต่ออย่างเงี้ยมันก็จะแบบ เข้าสู่ผิวดีขึ้น
อืมก็เหมือนเป็นการเปิดผิวด้วย
ใช่ คือถ้าแบบบางคนมีสิวอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะช่วยบำรุงให้แบบว่าสิวดีขึ้น
อันนี้คือลงสีแล้วทุกคน
เป็นแอมพูสีคล้ายบีบีนะคะ
หลายๆคนเข้าใจผิดมากๆก็คือการคิดว่าแบบมันคือเอา บี บี มา
อืม
มาฝังลงผิว ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยอุดตันนะทุกคนคือแบบอุดตันแบบสิวขึ้นแน่ๆแต่อันนี้คือ
อืม เป็นบำรุง
เป็นเป็นสารบำรุงแต่ว่าแค่สีอ่ะมันคล้าย
อืม
บี บี เฉยๆ
อืม
อืม finish หลังจากที่ทำทุกคน
เดี๋ยวมันค่อยๆซึมเข้าผิวนะ แล้วก็มันก็จะไม่ลอย
อืม
แล้วมันก็จะแบบผิวเธอจะออร่าขึ้นอ่ะ
อืม
ก็คือไม่ได้แบบขาวเหมือนทารองพื้นแบบโป๊อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
ครั้งคือหลังทามันยังเขารูขุมขนมันยังไม่ปิด
แรกๆใช่ไหม
ใช่ รูขุมขนมันยังไม่ปิด
ก็คือถ้าเกิดว่าจะให้แบบดู finish จริงๆก็คือต้องรอประมาณวันหนึ่งใช่ไหม
อืม
อืมโอเคในส่วนของราคาคือเท่าไหร่เอ่ยยังไงเอ่ย
เหมือนเจ๊เลย ค่ะ หนึ่งครั้งหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ตอนนี้มีโปรคือทำสามครั้ง เหลือสามพันสองร้อยเก้าสิบหารกับเพื่อนได้ค่ะ
ลดไปเท่ากี่บาท
โอ้ยลดไปห้าห้าร้อยกว่าบาทไหม
ห้าร้อยกว่าบาทอืมก็คุ้ม
อืม ก็ตกครั้งละพันหนึ่งพันพันกว่าบาทพันแบบนิดๆใช่
พันกว่าบาทอะไรเงี้ยเราจะทำเองก็ได้หรือจะอ่า
แต่แนะนำไม่ทำเองอืม
จะ <laughs> เพราะว่ายิ่งทำหลายครั้งมันก็ยิ่งเห็นผลเนาะ
ยิ่งแบบใช่เหมือนเราบำรุงถึงอ่ะ
อืม เฮ้ยนี่แค่ครั้งเดียวนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงว่าหลังจากผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันจะแบบเข้าที่อะไรยังไงเนาะ โอเคนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสภาพผิวหน้าของฟ้าหลังจากที่ล้างหน้าครั้งแรกเลยนะเนี่ยเออรู้สึกว่าผิวมันมีความไบรท์ขึ้นแล้วก็พวกรูขุมขนดูตื้นขึ้นนะครับ พวกรอยคล้ำใต้ตาเนี่ยหายคล้ำขึ้น เฮ้ยดีอะแล้วแบบคิ้วกับขนตาก็คือปังมากชอบจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับฟานจะลองใช้ชีวิตหนึ่งวัน เดี๋ยวฟานจะมาอัปเดตสรุปยอดให้ทุกคนดูอีกทีนึงโอเคนะครับทุกคนก็ผ่านไปแล้วสำหรับการใช้ชีวิตกับหน้านี้หนึ่งวันในวันแรกที่หลังจากทำเอ่อ Semi Skin Glow มานะครับ ก็ขอมาสรุปกันเลยก็แล้วกันนะว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร มันผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างเนาะอย่างแรกเลยเนี่ย ผิวเนียนขึ้นจริง เนียนแบบ คือเนียนจริงๆอะแล้วก็เวลาลงครีมเวลาเราทาครีมอะไรเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าไอตัวครีมอะมันซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็สำหรับใครที่หน้ามันนะครับบอกเลยว่ามันเป็นการเติมความชุ่มชื่นให้ผิวได้ดีมากๆ แล้วพอผิวของเราชุ่มชื่นมากพอนะครับ ผิวมันก็จะแบบผลิตน้ำมันออกมาน้อยลงหน้าแล้วก็จะไม่ค่อยมันหรือถ้าใครผิวแห้งเนี่ยก็ยิ่งตอบโจทย์ไปใหญ่เลยเพราะว่ามันช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวเนาะจริงๆพื้นฐานของผิวของคนเราเนี่ยความชุ่มชื่นอะสำคัญที่สุดมาเป็นอันดับแรกเลยฟานอาจจะไปทำอีกสองครั้งเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะให้เห็นผลมากๆจริงๆอาจจะต้องทำสามครั้งเนาะซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฟานไปทำอีกเนี่ยเดี๋ยวจะมี vlog จะมี วิดีโอมาอัปเดตแน่นอนสำหรับใครที่อยากลองไปทำนะครับ ก็ที่ฟาอันทำร้านอยู่ปัตตานีเนาะเดี๋ยวฟาอันจะใส่ ไอ จี ชื่อร้านของเขาเอาไว้ให้ในใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ หรือใครที่เคยทำเนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะสำหรับวันนี้ฟาอันสุดติ่งอ่ะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย